โอเคทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการโดนแฮ็กเนาะ คือ เมื่อเช้าเราโดนแฮ็กไปใช่ไหมพี่เอิร์ธ ว่ามันแฮ็กตอนไหน
อืม ไม่รู้แต่ที่รู้คือพี่เห็น ตอนพี่ตอนเช้าๆพี่เห็นพี่ก็เลยมาลบคลิปให้
ใช่ แล้วก็มันก็ลงคลิปเกี่ยวกับการสอนแฮ็กใช่ไหมล่ะ คือมันก็แบบ คือเรารู้เว้ยว่าสาเหตุของการโดนแฮ็กอะมันมาจากอะไร คือ เราไปโหลดตัวเกมเถื่อนมา ก็มันเป็นเกมเกมหนึ่งอะที่เราอยากเล่นมากๆ แต่แค่มันแพงไปหน่อย นะ แล้วก็คลิปนี้ก็ มีเรื่องที่จะบอกแค่นี้แหละว่าช่องเราโดนแฮ็ก ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังจะเปลี่ยนรหัส Gmail อยู่ นะ ก็ ขออภัยด้วยสำหรับการโดนแฮ็ก นะ จริงๆครับ กันไปละ ไป เออ แล้วขอถามอย่างนึงนะ คือ เอ่อ อยากให้เล่นเกมอะไร เวลาไลฟ์ เวลาแบบอัดคลิปอะอยากให้เล่นเกมอะไร เพราะว่าตอนเนี้ย มีคลิปที่จะลง แต่แค่ยังตัดไม่เสร็จ ครับ แค่นี้ บาย